อุ้ยหลังแรกก็โดนเลยครับผม นี่ โดนแล้วหลังแรกเฮ้านี่หลังสุดท้ายเฮ้านี่แม่นวะหายทองกี่มือพี่นี่
โอ้โห
นี่บาดตุ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องสู่คนพี่น้องในประเทศหรือว่าต่างประเทศเพียงเนาะไปตุ้ยไปเลยครับ ข้ามาคุณขี่แดงกับพี่น้องครับผม ของคิวเดียวแตกปัดครับพี่น้อง
แตก
เฮาเพื่อนเฮากุดแน่เพื่อนกุดแน่ครับผมมุนมัดเลยพี่น้องคนน่ะมองกุด สิว่าใส่เบ็ดครับพี่น้องครับผมเรื่องนี่ นี่ถ่ายรูปด้วยครับผมมาสิพาผมสิพาไปใส่เบ็ดหยังมาแรงครับผม หาเงี้ยก่อน ขี้เดียนก่อน อึดจะได้กระแหงอึดหรือเปล่าเนี่ยมันอืดคนที่คุณพี่น้องอ่ะ เอ้ย บัวมีดพี่น้อง หนึ่งตัวโอ้ยสวยใจแต่ตัวพี่น้อง ฮึบฮึบไปละ
พี่พี่ โอ้ โอ้
สองตัว
เอาจักตัว
เอาหาสิบตัวกับพ่อ
<laughs> ตอนมาว่าเศร้า
เออ เขาก็เอาเพื่อไว้เลยเนาะ
นั่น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 
บ่ได้ยังบ่ได้เขาเอาเศร้าตัวกับพ่อ
สาม
นับเลย นี่ครับผม
ได้หลายแล้วมัน
แมน พี่เดียนเท่า มาละมาแรกครับผมพอกันครับผมผมจะพาไปใส่เบ็ดครับผมมาแรกครับผมดูน้องว่าผมจะพาไปใส่เบ็ดหยัง โอ้ยเมียพี่น้อง ครับผมพี่น้อง นี่เมียเขาติดพี่คุดมาพี่น้องนะครับเนาะจะพามาใส่เบ็ดหลักครับพี่น้องครับผมนี่เป็นหลักเขายามครับพี่น้องครับผมหลังจากรอที่แล้วเขาหมานเบ็ดกบพี่น้องเนาะนี่ครับมือก็ยุดอีกมือนึงครับผมมือนี่ ยุดเพื่อที่มาใส่เบ็ดกบอย่างเดียวครับพี่น้อง มัก <laughs> อืมนี่ละหมายเขากลางดงกลางป่านะครับพี่น้อง
มากลายจุ
ที่ใส่ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องขุด ที่ใส่เบ็ดเบ็ดหลักเด้อพี่น้องเด้อขุดครับผม ขุดเพื่อเห็นเป็นโพ่นครับ เป็นล้านมัน เป็นล้านกบ อุ้ยพี่น้องรอบที่แล้วหมานะครับผม ติดใจบักคักยังวะ
ผ้าเบ็ดหายจมเสียดายยังบ่เศร้าอยู่
เออ
<laughs>
<laughs> ตัวไปตัวหนาตัวตาเนาะ
อืม แลนนำบ่ทัน
นี่ แม่น
ของเคี้ยเคียง
อ่า เบ็ดเอาเป็นเบ็ดเบอร์สิบแปดได้พี่น้องครับผม เบอร์สิบแปดครับ แดดลมลมตก
ว่าจะที่ทาง
ไปเที่ยวทางเด้อหลวงมาหาอยากหากินขอกบไปกินน้ำไม่เด้อ บ่ได้ไปซื้อไปขายดอกก็ไปกิน ปิดพ่นไปแกงไปออม เนี่ยมันหมาน มองเนี่ยมันได้จักสี่ตัวเด้อ หาขี่รถใส่เอาได้ครับพี่น้องครับผม หมายมัน
ฝนบ่ตกเนาะมันแล้งช่วง
แมนช่วงนี้แรงโอ้ยบ่ตกเป็นอาทิตย์ละ เลยได้โอกาส เหมาะจอครับพี่น้องนี่วิธีใส่เขาเด็ดหางออกพี่น้องครับผม ทั้งหัวทั้งหางมัน ใส่เลยครับของล่างเราเห็ดไว้เสียบลงลึกๆดินนึงเสียครับผม
เสียแน่นๆเลย
งานเลียนแบบธรรมชาติที่สุดเลย เรียบร้อยครับผมนั่นแหละเฮ้า ทางสองกับแกนี่ละใกล้ๆกันนี่ละ ไม้มีหน่อย
ก็มาใส่วางเนาะ
แม่น
มีแต่ตัวใหญ่
นี่จะเป็นยังไงผู้ยังไหวอยู่
<laughs>
มันมาห่มหรือผู้กบยังไหวอยู่อย่าลองเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งอีกรอบนึงครับ สาเหตุเป็นยังถึงแนะนำมันอ่อนมั้งสิครับผม เพราะว่าป้องกัน ไอ้มดถึงมาจ่อยเงี้ยเขาครับผม ครับเฮ็ดแค่นี้ไว้มดจ่อยเลยพี่น้อง พี่เดียนก็มีแต่ตัวพอดีเลย ที่เสียบ ที่เข้ากับพี่น้อง ทั้งหัวมันจะเป็นทางนี้ มีหัวมีหางนี่ครับผม
น่ะ
เด็ดหางออกที่หนึ่งผม ไผ่หางนิดนึงนี่ ประมาณนี้ เสียบลงไปเลย แน่นๆครับ มีบทเรียนแล้ว
บทเรียนรอบที่แล้ว ถอน
<laughs> ไปเข้าต่อหน้าต่อตาเลย อ่ะเรียบร้อยครับผม เนี่ยใส่ออมอีกละ มุ้ยหมองใส่ดอก ใส่น้ำมันนี่ละ ที่หาอยากหากินแต่ละคนมือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่แต่ไปที่ถนัด <laughs> ถ่ายทอดวิชา ให้เบิ่งครับผม ก็จะได้อยากได้กินพี่น้องบ่ได้ง่ายๆเลยครับผม หาอยากหากินก็ได้ ไปน้ำดงน้ำปลาทีละครับผม
คันมีเงินเพิ่นก็บ่มาใช้ดอกเนาะ
แม่นแล้ว มันบ่ลำบากแม่นบ่ลำบากเด้
ซื้อกินเอา
คือว่าจะมีหมากระตัง
อืม
เอามีเฮาก็ทนลำบากอ้าว มีความสุขเด้ครับผม
เสียบบ่ได้เลยตัวน่ะ
แม่น
เฮ็ดใหม่
เอา มาหลายที่ซื้อเบ็ดที่มีหม่องใส่บู๊แบบพี่น้องเอ้ย เบ็ดหลักผม หาไม้ยาก ไปน้ำดงน้ำปางสิครับพี่น้องยังวะ เสียงกระรอกกระเตียจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ ว่ะ
เชื่อบ่นั้นบ่ได้เดะเนาะ
ไม่ได้ดีน นี่ไม้หนึ่งครับผม
ปลาดงดิบ
อุ้ย ยุงหลายยุงหลาย ยุงกัดพุ่นน่ะโอ้ยมีแต่ยุง ขอใส่ขอใส่ ครับเหมือนเดิม เสียบลงเลยครับง่ายๆ โอ้ยยุง เรียบร้อยครับผม พุ่นนี้ครับเหมือนเสาในเทศบาลมาอย่างของพี่น้อง ไป ขอใส่
ปลานั่นแม่นบ่
แมน หาเป็นสิละพี่น้องเอ้ยยังไหวอยู่ แค่มันอยู่หม่องเดียวหรอก หาเป็นสิละ จักมักบ่มักพี่น้องหยุดเลยพี่นี่ หยุดใส่เบ็ดหลักผมมัก <laughs> มักตอนมันถือพี่น้องครับผม มันรุ่นดี เต้นดีคือหยังนี่ นี่ ไปเลย
ตะเว็นโฮมสิตกดิน
บรรยากาศตอนแรกครับพี่น้องครับผม ส่วนผมนี่หายากแท้ๆละบรรยากาศเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้สัมผัสครับ นอกจากที่เสียไอ เสียสละมือหยุดมือหนึ่ง จังจะได้บรรยากาศแน่นี่ครับผม เว้นความสิตกดิน มากบใหญ่เด้อ อายพี่ไอ้น้องเด้อบ่ถือ
น่าจะคล้องแล้วตัวนี้
แม่น <laughs> หมูมันน่าจะของคือเก่าเด้อติ ตอนนี้หมองนี้ล่างบ่ได้ ได้ซ้ำนี่ละ
ป๋าตุ้ยพาลุย
<laughs> ลุยอีหลี ลุยทุกอย่างครับพี่น้อง ลุยหาอยากหากิน เด็ดหางคือเขา
แตกใส่กล่องบ่
สมบูรณ์บาทที่
อืม โดดลง <laughs> กบโดดลงเลย
<laughs> มันถ่ายท่ายแล้ว <laughs> เอามันได้ สวัสดียามเช้าครับ
ยามมื้อเช้าจ้า
เอายามเบ็ดครับพี่น้องเบ็ดหลักเอาไปลุยเลยครับผมพี่น้องเบ็ดกบครับผม
มาแล้ว
หมายแรกครับ เว้นครับขึ้นขึ้น
รุ่นเบิ่งใส่วันนี้สี่หลังบ่
แมนหอดไม้แล้วครับผมพี่น้องนี่ครับ อุ้ยหลังแรกก็โดนเลยครับผม นี่ โดนแล้วหลังแรกเอ้า นี่ครับ เห็นไหม
อืม
อืมอืม เกี่ยวขี้ตมรอบอ้อมเลยพี่น้องนี่ครับผม อืออุ้ย ปักลงเลือกที่บ้าน อืม มัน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  นี่ครับอุ้ยกินลึกเลยครับอุ้ยคือกินสอดนั่นสิ
อืม
อืม เฮ้ยกดก่อน อืม
เอาให้อื่นไปเลย
นี่ป่ะ ก็ตนจอมจอมลง
ฟังว่าสี่หลัง
แม่น เรียบร้อยหลังแหลกเนาะ หมานตัวครับน้อง ไปดูนี่ครับผม
ดีใจแล้วดิ
ดีใจใช่ไหม
นี่บ่
หลังสองกันหลอนแจกแจก หลอนครับพี่น้องครับนี่
ยังไปทางผีมันยางยากทางนี้
ฮะ
ทางนี้ยางยาก
เดี๋ยวลงมาหรอก
ร้อนบ่
อืม อุ้ย
อื้อหือ
ป่ามีป่าคนตัวนี้ นี่ เห็นเป็นห้อยอยู่
ว้า
อืม
แต่บ่ถึกเบ็ดเนาะ
มันบ่กิน สี่หลังก็หนึ่งแต้ม หลังหลังอีกหลังหนึ่ง สี่หลังกับหนึ่งแต้มโอเคอยู่
อันนี้คือหลอน
หายากเด้ครับกบยาม หลังนี้ก็หลอนเลย ไปพี่น้อง
ตัวนี้เสียบลงเนาะโอ้
อืมมองเสียบว่าลงตัวนี้
ไม่ใหญ่ไปพุ่น
อืม ไปจุดหมายต่อไปครับพี่น้องครับผม
มีมอไซค์
จะพอใส่หาไม้
ใส่ <laughs>
ครับผมพี่น้องไม้สองครับผม ไม้สองไม้สอง ที่มีซีรีอยู่เนี่ยอยู่ตรงคนเนี่ยไม่ต้องมากหรอก ลงง่าย โอ้บ่หลอน โอ้ยหัวก้อนน้ำมือ บ่ร้อน เตยอยู่
มันก็บ่ร้อนบ่
บ่ โอ้ยเป็นเจเนาะกบเนาะ ตามหากบ อืม หลังนี่ห้อยหลุดตัวพี่น้อง
อ๋อ
นี่
มีแต่ฮอยตีนกบ
โอ้ยเสียดายได้บาทนี่ แตกหมดเลย อืม อืม โอ้ย
อืมนั่นแหละปลาเขา
เอาบ่อยู่เลย
กบใหญ่
จักแล้วจะไงบ่ไงแล้ว บ่เห็นตัว
มันถือกันใหญ่โดดดิ
อืม
โอ้คันหลุด
ไปขึ้นดูดแมนอยู่ โอ้ยเสียดายดิพี่น้อง
อืม
มันเป็นยัง ไปแก้มือไหม ไปดูแลตัวไปครับ หลังนี่โดนครับผม
อื
นี่
ม
นี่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  นี่ว้าย
<laughs>
ใส่ปนตัวพี่น้องนี่ นี่หยัง
ต้องหุ่นหลังหนึ่งถือป่ะ
ใส่ปนครับผม อืมกับหมานอยู่เด้ครับผม
เป็นเงาแล้วเนาะ
มันว่าอืม ตัวหน่อยเขาก็ปนเอา <laughs> ยังไงก็จึงขัวไป ลงต่อไปครับผมสองแต้มนะครับ เป็นได้ตัวใหญ่อยู่หั่นละมันบ่ถือ <laughs> ถือตัวน้อยเฮ็ดจังไดล่ะ น้อยกินน้อยนี่ละ
ถูกบ่ล่ะ
ตัวใหญ่ไปเสียแล้วหมด หลังนั่นก็เซยอยู่
อ่าในสองหลัง
อืม ถึงหลังหนึ่ง
อืม
โอเคอยู่เด้
อืม
นะ
มันทะลุเนาะ
หลังนี่บ่มีหยัง อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปดูนี่ครับผม
ลองใส่เบ็ดป่าคือหนามบกเบิดล่ะ
อืม บกเบิดยังไหวอยู่
<laughs> หนามบกเบิดละพี่น้องคนมาตก
<laughs> เหลือซ้ำหลังฝ่ามือนี่ยังไหวอยู่บกเบิดเหรอ หมุนมาตกครับผมหลายมือเหรอ โอ้โหสุดหมุนหัวพี่
ยังบ่ใครนก
ไข่นกยังคือเก่าอยู่นี่ไข่พี่น้องเบิ่งนี่ท่านออกลูกอยู่ อัปเดตไข่นกให้เบิ่งครับผม นะครับ ท่านได้ออกอยู่ อืม ละ นี่คือเก่าบ่ท่านออกลูกอยู่ จักมีนกหยังยังวะ เดี๋ยวจะมาทายเบิ่งให้แรกครับผมพี่น้องว่ามันนกหยัง
นกตูมบ่
บ่จักวินหอดโตหอดเมียมันยังวะอยู่
อืม
ไป ไปลักไปลัก หลังอันนี้นี่มึงกัน หลังไหนหลังอันนี้ มันมีเงี้ย โอ้ยไปเสียหมดเนาะกบ เนี่ยมันมีขามันก็เต้นไปที่ตัวเดียนคือว่าล่ะ เป็นไปใส่มาสีเนี่ย น้ำหามัน หลังนี้นี่ละ เย็น
ต้นมักสีดา
อืม บ่ โอ้ยบ่มีครับผม จะไปเสียเนาะกบนึง
ไปข้างในเลยที่หกค่ะ
มันมาบ่ได้ทางนี้ไปบ่ได้ โคกแห้งหมองไปหมองไหม เขาทางอื่น หลังนี่ก็บ่หลอนพี่น้อง ไปใส่เบิด
มุ้งมันจะถือแห้งเนาะ
อืม
ข้างพูน
ห่างโพ้นเด้กบเถากบใหญ่ เบื้องหลังนี่เบื้องนี่นี่ ที่เดือนนี่
ถือเอิ่นเด้อ
อืม
ถือว่า
อุ้ยโดนโดน
โดนบ่
โดน โดนโดนโดน
เป็นตามขาดดิ
อืม นี่ว่าคุณบ่จริง นี่ซีรีเลยดิ
โอ้หกค่ะ
หกแห้งนี่นี่นี่วงพี่น้อง นี่ครับ นี่ พอจอเลยครับผม
อือหือ
นี่
ปาดโถ่
นี่ครับผมเกียร์ขี้ตมลมอ้อมเลยครับผม
ไงบัดนี้
นี่เห็นว่า อืมเป็นไปตามคาด
ดินจนเมื่อยแล้ว
อืม
อืม
อุ้ย
กบเถา
กบเต่ากบไง นั่น นะนะไปหมด
โอ้ก็ทำ
ไปหมดกันหมดหลายครับผม หมดหมดหมด เอา อืม ดินคักดินแง่ อืม อุ้ยปิ่นเลย สามแต้มแล้วครับพี่น้องอุ้ยหมานตอนืนี้ก็หมานครับผมนั่น
อ ม
นี่ครับ
ทำลายสถิติออกก่อนนะ
อืม
<laughs> เอากันในซีนะ
อืม อ่ะลุยนะครับผม
มาแล้วมึง
อืม โอ้ยบ่หลอน นี่คือเก่าอยู่ อีกหลังนึงครับอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวป่ะ
โอ้ยจังหวะ ยังไม่เห็นดิ บ่ ยังคือเก่า
กระโดด
ยังคือเก่าบ่มีกบบ่นะมื้อนี้ เพราะตอนนี้เขาหลุมเขาสารนะพี่น้องเนาะ ไปหาอยากหากินไปแล้วกบก็ได้ นี่สามหลังอยู่นี่ นี่มาว่าพี่น้องโดนน้องกันครับผม โอ้ยหลังนี่คือบ่มีหยัง บ่หลอนบ่หยังเลย
คือหน่อไม้เพิ่น
คืออยู่เด้ คืออยู่มันบ่มีกบกิน ใส่ไปสองหลังตัวนี้มัน มันว่าสามคนว่า ลืมข้าว สองหลังเท่านั้นนี่ บ่หลอน
ขางปูน
ห่างพวกมันว่ามีจังมีกบเถ่ากบใหญ่เพิ่นว่า มีหยัง ไปพี่น้องรุ่นหลังเอ้ยรุ่นไม้ไหมครับผมพี่น้องอีกไม้หนึ่งครับ มีอีกไม้หนึ่ง นี่ครับพี่น้องอีกไม้หนึ่งครับผมรุ่นน้ำกันครับที่มีตัวบ่ครับผมไม้นี่ อย่ามาสองหลังท่านไหนจักตัวครับพี่น้อง ไม้ <laughs> ไปอยู่เซ้ยกบยังไงอยู่ มันตอนนี้โห้มคือวานนี่แหล้ว หากิน ตัวนี้
บ่โดนนั่นว่ะ
อืม โอ้ย ยังเลย มาดูนี่ครับ นะครับผมหลังหนึ่งเดี๋ยวสองหลังสุดท้ายแล้วครับผม <laughs> โอ้ รุ่นคักรุ่นแน่เด้ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดไอ้ใส่เบ็ดกบนี่ นี่คือบ่มีหลังนี่
เสยติ
อืมเสือยืนไหวอยู่ บ่หลอนบ่ยั่งเลย บ่มีกบมันไปเสแล้ว แต่คนเปลี่ยนมาทางนี้อุ้ยนี่ตัวนึงนี่ดิ
เฮ้ยหลังสุดท้าย
นี่หลังสุดท้ายเขานี่แม่นวะ นายทองเกี่ยวมืออยู่นี่
โอ้โห
นี่บาดตุ้ย ของไงพี่น้อง
หลังแรกก็ถือหลังสุดท้ายก็ถือป๊า
นี่ครับผม บา
ด
ด
ปาดโธ่
หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว นี่ครับผม อุ้ยเบิ่งนี้พี่น้องพูดอ่ะ นี่เห็นไหมครับ
อืม
อืม
ใหญ่
โอ้ย ดีใจดิพี่น้องตัวนี้ก็คุ้มเลยครับผม
มาใหญ่ค่ะใหญ่เลยจ้ะ
ไง <laughs> พูดอ่ะ ว้า
ป๊าด
นี่ครับผมหลังสุดท้ายอุ้ยเบิ่งสิครับพี่น้องมันดินพูดน่ะ ร่องกลมเลย เห็นปะ มันอยู่จังสีดูนี่กบนี่ อุ้ย อือ
ปาดโธ่
ดีใจดิพี่น้อง
โอ้ยหลังสุดท้ายก็ถือหลังแรกก็ถือ
อืม นี่
ปา
เหลืองอุยหุย นอนหงายเจียบเหมือบถ่าอยู่เลยโอ้ยหมานทีเด้พี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมไงก็มูเลยทีนี้พูดนะโอ้ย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 นี่
ถ้ามันเทียบเป็นคนกับซ้ำตากล่องอะ
พูดนะ
<laughs>
โอ้ยดีใจครับพี่น้องครับผม
อื
อืม
ม
เรียบร้อยแล้วอย่าแม่นเนาะครับเช้านี้ครับผมเบ็ดกบเฮาเบ็ดหลัก
ห้อยมันเป็น
เป็นหมองเลยแหละเป็นดิน
ขาดขาดการถือปอก
แมน
หิมปลา
ปลา ถือแสดงว่ามันอยู่เลาะเลาะป้านี่ละกบนี่
มันบ่ทันลงสา
อืม เปลี่ยนหมากเบ็ดมาใหม่มันคมขึ้นยังพี่น้อง
เอารุดตัวหนึ่งเนาะมัน
ยุดทีนึง รอบที่แล้วเขาก็ได้สี่แต้มเห็นวะ
อืม
ใส่รอบที่แล้วนะเบ็ดเบ็ดหลักเขา รอบมันก็ได้สี่แต้มอีกครับผมพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ยหมานขวาอ่างกันพี่น้องเด้อ นี่ครับมันหายากนะครับพี่น้องกบนี่นี่ ไม่ได้ง่ายๆเด้พี่น้อง
ยังสิใหญ่ปานนี้
อืม
<laughs> น้อย
<laughs> เหลืองุยหุยยังวะผมอืม
อย่างน้อยตัวนี้
นี่ครับ
อืม
พอดีอยากได้กินด้วยพี่น้องเนาะใส่เบ็ดกบเบ็ดหลัก ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามาเราชมคลิปจนจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
พอทำไมจ้าโอ้ยส่วน
อันซ่อนกบครับพี่น้อง
<laughs>
ยังว่าผมดินอยู่นะเป็นหมองเป็นเลย คดอยู่เลย
อืม ยามยามยาม
งามแล้วยังว่าอยู่ ตอนนี้ผมก็ดีใจล่ะได้ได้ซี่ตัวนี่